หันมา พอหันมาลูก อ้าว ใครตอบได้ ตอบเสียงดังฟังชัด
Black สีดำ
อะไรนะ
Black สีดำ
Black สีดำ
Black สีดำ
Sky blue สีน้ำเงิน
Sky blue สีอะไร
Sky blue สีน้ำเงิน
สี
สีอะไร
สีฟ้า
Sky blue สีฟ้า เออ sky blue สีน้ำเงินที่ไหน
Orange
Orange สีส้ม
นั่งดีๆ ลูก พอนั่งดี เออ หนึ่ง สอง ให้ดี พอนั่งดี
ชมพูสีม่วง
โอ้ย เก่งจังเลย หนึ่ง สอง สาม
Yellow สีเหลือง
โอ้ย เก่งจังเลย หนึ่ง สอง สาม
สีฟ้า
Blue สีน้ำเงิน
Blue สีน้ำเงิน
Blue สีฟ้า
Blue สีน้ำเงิน Dark blue sky blue สีฟ้า Blue สีน้ำเงิน Sky blue สีฟ้า
Green สีเขียว
อะไรนะ
เขียว
Green สีเขียว
Pink สีชมพู
โอ้ย เก่งมาก
Brown สีน้ำตาล
Brown สีน้ำตาล ตอบซ้าน่ะเราน่ะ
Red สีแดง
โอ้
Grey สีเทา
อะไรนะ
สีเทา
โอ้ เก่งเก่งเก่ง
White สีขาว
แดงสีขาว
เอาละ เอาใหม่ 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 อ้าว คุณลุงจะดูว่าใครตอบเสียงดัง พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ นั่งดีๆ นั่งดี พอนั่งดี เดี๋ยวตกลงมา หนึ่ง สอง
Yellow สีเหลือง
Yellow สีเหลือง
เออ
Black สีดำ
แดงดำ
Yellow สีส้ม
อะไรนะ
สีส้ม
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
Orange สีส้ม
เออ
แดงดำ
Green สีเขียว
Green สีเขียว
โอ้
Grey สีเทา
โอ้โห
Brown สีน้ำตาล
อ้าว
White สีขาว
โอ้โห
Pink
Pink
สีม่วง
อ้าว สีม่วง หนึ่ง แก้วมาแล้ว
เห็นไหม
สีอะไร
No.
สีแดง
พี่พี่ตอบแล้วนะ
แดง
สีน้ำเงิน
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
น้ำเงิน
Blue
สีฟ้า
Blue สีน้ำเงิน
Blue สีน้ำเงิน
เออ หนึ่ง สอง สาม
Pink สีชมพู
เป็นสีชมพู
โอ้ ใครตอบช้า
สีฟ้า
เอาหัวบ้าง ครูทุมบอกแล้วว่า นั่งดีๆ ดิ อ้าว พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง
กำลังห้า เลขสาม หนึ่งอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะ ไปแล้วหนึ่งครูทุมไปไหนเนี่ย
ต้องหาไง
ต้องหาก่อนไง อ้าว หนึ่ง สอง
สีแดง
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
Red สีแดง Red สีดำ Blue สีม่วง Green สีเขียว
สีเขียว
White สีขาว Yellow สีเหลือง Gray สีเทา
โอ้โห เก่งจังเลย ตัวต่อไป ตัวต่อไป อันนี้ดีกว่า เล่นอันนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ
ด้วย
อะไร
เดี๋ยวนะ นั่งลง นั่งลง พอนั่งดีๆ เดี๋ยวหัวแตกอ่ะ พร้อมหรือยังคะ
แล้ว
เดี๋ยวอันนี้เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ animal animal แปลว่าอะไร Animal สัตว์ หนึ่ง สอง สาม
ช้าง
ช้าง
No E อะไร
E เล่นช้าง
Elephant ช้าง
Elephant ช้าง
ตัวต่อไป หนึ่ง สอง สาม
Tiger
Tiger
Tiger เสือ
Tiger อะไรลูก
Tiger เสือ ลิง M M
M ลิง
อะไรลูก Monk อะไร
Monkey ลิง
เออ Monkey ลิง
นก
นก
No Bird อะไร
Bird นก F zebra บาปลาย
อะไร
F zebra บาปลาย
มีไง F zebra ม้าลายอะ Zebra
Zebra บาปลาย หนอน หนอน
Worm
Worm หนอน
Worm หนอน หนึ่งสองสามเดี๋ยวหัวทิ่มอีกอะ
วัว
Cow วัว
วัว
เอาสะกดสิตัวอะไรบ้าง
A
C
C
G
O
O
O
W
W
W
cow
ขาว
R
วัว
วัว
อุดความ
O
วัววัวคำ
หนึ่งสองสาม
เป็ด
S
No duck
หน้าเป็ด
W
duck เป็ดตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ย มีสี่ขา มีจมูกย่นๆอย่างเงี้ย แล้วก็ร้องอุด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 
หมู หมู หมู
งู
หมู
Pig
ทิ้งหมูวันอีก
Pig
งู
Pig หมู ตัวต่อไป
แม่เต่าทอง
วัน นอนในจาจอน
Ladybug พูดตามคุณดุม Ladybug
เอจียา
Ladybug แมลงเต่าทอง
จอ
ตัวต่อไปตัวต่อไปหนึ่งสอง
เรียนจบ
สาม
สาม
หกเจ็ด
อะไรเนี่ย
โลเก
เจ็ด
สเกลตัวอะไรลูก
ได้
สเกลหันทางนี้ ตัวอะไรลูก
เจ็ดเจ็ด
Sheep แกะSheep แกะ ตัวต่อไป ตัวนี้ง่ายมากเลยที่บ้านเราก็มี สเกลหันมาลูก
อะไร
สเกลหันมา จะได้ตอบได้หนึ่งสอง
หมา
น้องบีมีมา
หมา
Dog สุนัข
แล้ว น้องบีมีมา
Dog สุนัข ตัวต่อไปตัวต่อไปหนึ่งสอง
ไอ้บ้า
นอน หอยทาก
Snail
สเนลหอยทาก
ตัวต่อไป ตัวนี้เด็กๆรู้จักไหมนะ
หมา
ใช่ม้าไหม
หมา อูด
ฮะ
อูด
อูด
Camel อูฐ Camel อูฐรู้จักอูฐไหมหนึ่งสองสาม
หมาหมา
มา
Horse ม้า
หมา
เป็นแม่ไก่
เห็นแม่ไก่
เป็นแม่ไก่
เอ ออ้าวตัวต่อไป
ท้อง ท้อง
มีอะไรบ้างนะคะ
เยอะแยะ อยากจะดูอะไรล่ะ
ท้อง
อ้าว อ่านตามคุณทุม Sunday วันอาทิตย์
Sunday วันอาทิตย์
Monday วันจันทร์
Sunday วันจันทร์
Tuesday วันอังคาร
Tuesday วันอังคาร
Wednesday วันพุธ
Tuesday วันพุธ
Wednesday
Wednesday
เออ Wednesday วันพุธ พูดด้วย Wednesday วันพุธ
Wednesday วันพุธ
เออ Thursday
Thursday
วันพฤหัสบดี
วันพฤหัสบดี
อันนี้วันอะไร Fri อะไร Friday
Friday
วันศุกร์
วันศุกร์
Saturday
Saturday
Saturday อะไรลูก
วันเสาร์
วันเสาร์เออ อุ้ยคุณดูมีอันนี้ด้วยอ่ะ มาท่อง A ถึง Z กัน พร้อมยังคะ อ้าว สเกลท่องพร้อมกัน A
A ant มด
ไม่มี ไม่มีมดสักตัว A
A
B
B
C
C
D
D
ใครท่องดังจะให้มาเปิด E
E
สเกลทางนี้ F
F
G
G
H
H
I
I
J
J
K
K
สเกล L
L
M
M
N
N O
O P
P
Q
Q
R
R
S
S
T
T
U
U
V
V
W
W
X
X
Y
Y
Z
Z.
เออ เก่งมาก เรายังไม่ได้นับอันนี้กันเลย เอาพอไปเอาไม้สีเหลืองมา เดี๋ยวเรานับเลขกันหน่อยดีกว่า หนึ่ง เลขอะไร
เลข 1
เลข 1 เดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆ มานับนะ
ก็นับ
เดี๋ยวคุณครูให้นับทุกคนเลย นับสิ
หนึ่ง สอง
เลข
สอง
เลข 2 ตัวต่อไปนับ
หนึ่ง สอง สาม เลข 3
เลขอะไรลูก
เลข 3
เลข 3 เดี๋ยวให้ออกมานับทีละคน
หนึ่ง สอง สาม สี่ เลข 4
เลขอะไรลูก
เลข 4 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เลขอะไร
5
เลข 5 อ้าว อู้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เลขอะไร
เลข 10
เลข 10 นับไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เลขอะไร
เลข 6
เลข 6 หกใครที่ไหน หกอาราบิก สเกลมานับสิ ไม่เอา มารับก่อน ต้องนับด้วย มาใกล้ๆ เอาชี้ด้วย เร็วๆ เอานับก่อน นับ มานับให้คุณครูก่อนเร็วๆ เออ นับ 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 นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เลขอะไร
เลข 9
เก่งมาก ไป พอพอมา พอพอมานับ โอ้ย ค่อยๆ นับ ดังๆ
สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เลข 8
เก่งมาก น้องพีมาเร็ว
เอ็ด
น้องพีนับ ค่อยๆ นับนะลูก
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
หก เจ็ด
เลขอะไร
แปด
เลข 7 เก่งมาก เด็กห้องนี้เก่งจังเลย มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกนะ หมดไว้ไหนเนี่ย
ออก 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 ออก